ครับคุณผู้ชมหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้ว เราก็จะมากินขนมหวานกัน นี่เป็นขนมอะไรที่ผมชอบมากเลยตอนเป็นเด็กนะครับ เป็นหนึ่งในขนมโปรดผมเลย เนื่องจาก ผมเป็นผู้ช่วยของย่าผมนะครับ ย่าผม ชอบทำขนมนะครับ ส่วนผมก็เป็นเด็กน้อยๆที่ต้องเป็นคอยเป็นลูกมือของย่าผมนะครับเนาะ ย่าจะทำขนม ให้กินสมัยก่อนนานๆปีหนึ่งจะได้กินสักทีหนึ่งนะครับเนาะเพราะเขาไม่ทำตลอดนะครับ จะทำปีหนึ่งเฉพาะเพื่อใส่บาตรนะครับเนาะ เขาเรียกกายศาสตร์ ผมเป็นผู้ช่วยย่าผมคือการ ขูดมะพร้าวปอกมะพร้าวขูดมะพร้าวแล้วก็มาหั่น แต่สูตรของผมย่าผมใช้หั่นมะพร้าวเป็นชิ้นบางๆยาวๆหน่อยนะครับนะ อืม นี่ครับมา แต่ พอโตมาครับตอนนี้เริ่มรักสุขภาพก็นานๆจะกินสักทีหนึ่งนะครับเนาะ เนื่องจากเขามีน้ำตาลเยอะกินบ่อยๆกินเยอะเลยก็ไม่ดีนะครับนะ อร่อยอยู่ครับดีครับ แต่กินพอสังเขป พอรู้จักนะครับเนาะกินเยอะเกินก็ไม่ดีนะครับ อืมมาครับน้องน้อง อืมเยี่ยม นะครับ บอกอะไรให้ก็มากินอร่อยอร่อยแซ่บๆนัวๆล้ำๆอืมอร่อยครับ มีทั้งถั่วมีทั้งงา สิ่งนี้มีประโยชน์นะครับ ที่เป็นผลเสียต่อร่างกายก็คือน้ำตาลนะครับ มากินในจำนวนที่เยอะเกินนะครับนะ กินแค่พอประมาณนะครับ อืม ไม่ได้ห้ามนะครับ แล้วแต่ครับใครอยากกินก็ได้นะครับ คือพูดไว้เฉย บอกไว้ครับด้วยความเป็นห่วง รักและปรารถนาดี ครับบ๊ายบายเนี่ย